ก่อนจะเริ่มคลิปทุกคนคิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญในร่างกายเราครับ แน่นอนครับว่าต้องเป็นดวงตาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีดวงตาเราก็มองอะไรไม่เห็นเลย แต่ถ้าเราเกิดสลับดวงตากันล่ะครับ มันจะเป็นยังไง เฮ้ยโยสวัสดีครับผมอยู่กับผมมาร์คจากช่อง The Makuzan นะครับผมเย้วันนี้นะครับผมเนาะก็มาอยู่กับ Game Game อะไรหนู
โยบอก
Roblox อ่า Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า
บีไม่ไอ
เอ้ยเย่เย่เย่นะครับผมก็เนาะอยู่กับ map Me by Eye นะครับผมเนาะที่ที่เป็นเป็น map obby นะครับผมเนาะ obby เอ่อสำหรับแฟน Roblox ก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าผมว่าว่า obby คืออะไรเนาะแต่ว่าอันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราจะสลับมุมมองกันอ่าทุกอย่างมันจะวายป่วงแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันครับผมเนาะก็สิ่งแรกนะครับผมเนาะที่เราจะต้องทำเลยก็คือเราจะต้องกด request ไปก่อนนี่เราก็จะสลับดวงตากันแบบนี้ นี่แหละความยากของมันก็คือ เราจะบังคับมุมมองของตัวเอง แต่ว่าเราจะอยู่ในเราจะบังคับตัวตัวของเราเอง แต่ว่ามุมมองเราอะจะจะจะอยู่อีกสายตาหนึ่งใช่นี่แหละความยากหัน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 
อ้า แล้วมันเลี้ยวเออ
เออ
ไปเร็วเออ
เอา
ไปไหนอ่ะก็ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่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 แล้วนั่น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 พี่แต่พี่ไม่เห็นตัวพี่ไงพี่ไม่เห็นตัวพี่หนูต้องหันไปหาพี่ก่อนหนูต้องหันไปหาพี่ก่อนเออเออเอาละ
เอาละ
เอาละ
เอาละหนูเอาเร็วเอ้ย
เอาละ มันไม่เห็นหนูหนูหันไปไหนนี่หนูหันไปไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออหนูหนูเดินขึ้นไปก่อนหนูเดินขึ้นไปก่อนหนูเดินขึ้นไปก่อนนะหนูเดินขึ้นไปก่อนนะเออหนูเดินขึ้นไปอ่า
มาเร็ว
แบบนี้แบบนี้เออไปขึ้นไปอ่าเดินขึ้นไป
เอาอีกจะล่วงแล้ว
ระวังระวังระวัง เออหันมาหันมาหันกลับมาหันกลับมาหันมุมมองพี่มาเออเออไปหันไม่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 อ่าเดี๋ยวพี่หันให้อ่าเดี๋ยวพี่หันให้เห็นไหมเห็นพี่ไหม
เอาไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า <laughs> เอาล่ะครับท่านผู้ชมนี่แหละคือมุมยาก
นี่เร็วพี่เดินไปข้างหน้านี่หนูดิ
ใช่หนูเป็นหนูนี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เร็ว
อ่ะเดินเดินขึ้นไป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 ตอนนี้มุมยากคือตรงนี้แหละไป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 หันมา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 เอาละการยากของเรา
<laughs>
เฮ
เอ้อ
ย
อืม
เอออย่าอย่าอย่ามันจะตกมันจะตกมันจะตก
มันต้องหันหลัง พี่หันมาหาหนูดิ
แล้วหนูอยู่ไหนอะ
ลงมา นี่ลงมาหน่อย
เห็นไหม
ตรงไหนอะ
หันขึ้นไป หันขึ้นไปอีกซ้ายไอ้ขวาถูกแล้วอ่านี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ อ่ะ ใช่พี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าต้องต้องอันนี้ดีกว่าเรามีแผนเรามีแผนแล้วเรามีแผนแล้วเรามีแผนแล้วคือ หนูหนูต้องหนูกับพี่จะต้องเดินต้องเดินกันไปก่อนต้องเดินต้องเดินไปยาวๆก่อนอ่ะ หนูเห็นพี่ปะหนูเห็นปะตอนนี้พี่อยู่ตรงไหน
เห็นนี่ไง
หนู อ่า หนูหันไปหันหลังไป อ่าเดี๋ยวพี่เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปตรงนู้นก่อน ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันกลับมาแล้วหนูก็เดินยาวๆมาเลยครับเนี่ยนะ เดินมา เออแบบนี้ดิ
Okay.
หนูเดินไปเลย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 เดินขึ้นไปสูงๆเลยนะ ใช่เดินลงไปเลยเดินขึ้นไปเลยเดินไปเลยเดินขึ้นไปเลยพอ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 หันมา
มาหันกลับมา
โอเค โอเค <laughs> โอ้เอาแบบอะไรไปเล่นเนี่ย
<laughs> โน่นโน่น
อันเนี้ยที่พี่มองอ่าอ่า
เออ นั่นแหละ
หันมาหันหันหันไม่ไม่ตัวตัว
เอาแล้วหนูไปไหนแล้วอ่ะ
ดูดูดูอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอันเนี้ยเออ เมื่อกี้เหยียบเกียบตกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว พอก่อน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 
มาเร็ว
แป๊บนึงพี่แยกซ้ายแยกขวาไม่ออกกันถ้ามันเป็นมุมมองเนี่ย
<laughs>
ตกนะตกนะอันนี้คือตกแล้วใช่ไหม
เออลงแล้ว
โอเค ตรงไป ตรงไประวังระวัง ระวัง
ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เดี๋ยวหนูเดินไปนู่นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เดินไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลย
เอามาเร็ว
โอ้โห
เดินเลยเดินเลยเดินตรงไปเลยไม่มีอะไร
ไป โอเค โอเคอ่ะสลับมุมแทนละเออหนึ่งเออหนึ่งพี่หันก่อนอ่ะถูกถูกแล้วใช่ไหม
เอา
อ่าอ่ะไป ใครแนะนำกูมาเล่นแมปนี้วะเนี่ย
มาเร็ว
เออ <laughs> เออไป ไปเลย
ไปเดี๋ยวก่อนดิอย่าชน
ไม่ชนไม่ได้ชนไม่ได้ชน
หนูกำลังหาเส้นสีเขียวของหนูอยู่
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ่ะ ไม่เห็นเลยนะพี่ไม่เห็นเลยนะพี่ไม่เห็นเลยนะ
มาเร็ว เห็นสิ
อันนี้ตรงเนาะอันนี้คือตรงเนาะ
ตรงตรงเลย
ตรงไป
หนูต้องขึ้นไปบนนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ขึ้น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  พอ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 
เอามามา
เอ๊ะ อ่านยากแล้วเรา เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
checkpoint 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 แล้วเรา checkpoint แล้วเราถึง checkpoint แล้วเราถึง checkpoint แล้ว นู่นแหละเราต้องเราต้องขึ้นไปตรงนู้นแหละหนูหันไปข้างบนดิ หันไปข้างบนฝั่งพี่หน่อยเห็นไหม เนี่ย
คือเหนื่อยแท้
เนี่ยหนูหันไปข้างบนดิ ไปข้างบนดิ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นอะ กดอ่านลิงก์ก่อนก็ได้กด U ก่อนก็ได้กด U ก่อนก็ได้พักพักพักก่อน อืม กด U อยู่
ไม่เห็นได้เลย
กด ใช่นู่นอะเราต้องไปตรงนู้นเลยอะนู่นอะนู่นอะนู่นอะเราต้องไปตรงนู้นเลยอะ ต้องได้โดดต้องได้โดดหนึ่งสองสามไป สวย
เดี๋ยวขอเดินก่อนแป๊บนึง
เดินเดินเดินไปเดินไป โอเคโอเคโอเค
อยู่ตรงนี้พอ
หนูหนูพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นเว้นระยะไหนอ่ะโอ้โหยากละ
อ่ะแป๊บนึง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 
หนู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  พอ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 
อ่ะมา
ฮึบ
รอดเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เลย พี่ก้มหน้าหน่อยพี่ก้มหน้าหน่อย
หนูเงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อยเอ้ย
หนูเห็นไม่เป็นไร
ไม่แต่จอพี่ยังไม่เห็น
เออไม่เป็นไรพี่ไม่ร่วงหรอก
ไม่แต่จอพี่ไม่เห็นว่าหนูจะอะไรไหมพี่จะได้ดูบล็อกให้ไงว่ามันมีบล็อกไหนมันแตก
หนูเห็นอยู่
โอเคไปไปใครชวนกูมาเล่น map ด้วยเนี่ย
พอยังพอก่อน
เอาก่อน
เอ้ยขวาหน่อย
ไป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 เลยไปเลยไปเลย ไปเลยตรงนี้
มีโดดปะเนี่ย
ตรงนี้มันมีเนินเฉย
เอากลับมาก่อน
ๆอ่ะพอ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 ไปหนูไปต่อ โอเคโอเค เออ เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องขวาหรือซ้ายพี่ต้องขวาหรือซ้ายซ้ายก่อนใช่ไหม
เออซ้ายซ้ายตรงมา ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวหนูเดินไปก่อน
โอเค เฮ้ย
ตรงมา
โดดก่อน
เอออย่าโดดไม่ต้องโดดก็ได้พี่ระวังร่วง อย่าเดินเข้ามาสิงหนูสิ
เอาหันไปทาง
หนูต้องขึ้นไปนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไปนึงใช่ใช่ต้องโอ้โห เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งหันลงมานิดนึงเดินเดินเข้าไปแล้วหันหันลงมาอ่าเอา
ไม่ต้อง เอาก็บอกให้เดินขึ้นมา
ไม่เดินขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็พอเมื่อกี้นี้ที่พี่พูดอะ โอเค อ่ะอ่ะ
หนูต้องขึ้นไปบนนี้
นี่นี่ตรงนี้ระวังหันหันหันลงมาข้างล่างเห็นหนูเห็นปะมันมีมันมีให้โดดเห็นไหมหนูเห็นปะ เห็นใช่ไหมเนี่ย
อยากอยากขยักหน้าจอ
โอเค
ไหนอะ
ไม่หนูเดินไปหนูเดินไปแล้วโดดเลยเนี่ยเนี่ยหนูเดินไปใช่โอเคหันหน้าจอขึ้นนิดนึงโอเค ไม่หนูเดินต้องเดินต้องเดินไปก่อนเพราะมันพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นบล็อกตรงนี้หนูต้องเดินไป
หนูก็ไม่เห็นตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
หนูเดินไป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 โอเคพอหันหลังกลับมา กลับมาเออ ยากเลยโอ้ ไป ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
เราต้อง
พี่ว่าต้องโดด สามสองหนึ่ง
โดดลงไปเหรอ
ใช่สามสองไปแล้วไปเร็ว
เอา
หนูเดินลงมาเลยเดินตรงมาเลยเออ พี่ต้องซ้ายนิดนึงใช่ไหมซ้ายนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงเลย
ซ้ายแล้วก็ยาว
ตรงตรงแล้วก็ซ้ายนิดนึง
ตรงนี้ได้โดดไหมตรงนี้ได้โดดไหม
หนูก็ไม่ได้โดดนะหนูเดินตรงเลย
โดดโดดไว้ก่อนละ ไปเดินลงไป
โอ้
ไปเลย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 โดดโดดนะโดดนะนี่ต้องระวังระวัง
ต้องโดดนะเหมือนมันเป็นขั้นลงเฉย
อ่ะพอพอก่อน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 พี่ว่าพอก่อน ไปทีละขั้นดีกว่า
ๆซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอเค หันหันซ้ายนิดนึงอันนี้ต้องได้โดดโอเค
โอ้
โอเคพอก่อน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 พี่ไม่เห็น ขวานิดนึงเนาะ
อืมขวา
ยาวเลยไหม
ขวาขวาขวา
ขวา
ขวาอีกหน่อยนึง หันจอมาทางนี้
ขวานิดนึงเนาะ
แล้วก็โดด
โอเค แล้วหนูจะเดินทำไมแล้วหนูจะเดินตามทำไม
เดิน ก็เดินถอยหน้าเดินถอยให้ไง
โอเคหันไปหันไปหันไปโอเคหันไป อันนี้ต้องโดดโดดนะโดดนะนิดนึงโอเคระวังด้วยเผื่อมันแบบมันกว้างแล้ว ไปนึงไปนึงออกมาก่อนมันมีสองทางอ่ะพี่เห็นสองทางอ่ะใช่ไหมมันมีสองทางใช่ปะ ตรงนี้มีสองทางไหม
ไหนอะ
ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย กับตรงที่ตรงหนูเนี่ย
มีทางเดียวดิ
มีทางเดียวใช่ไหม
ดูดิมันมีทางเดียว
โอ้ checkpoint แล้ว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  my god <laughs> ต้องเหยียบดิปะอ่านสิอ่าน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 หันไปอ่าน โอเคเข้าไป ตัวหนูเข้าไปก่อน หนูต้องไปเหยียบ
แล้วหนูต้องไปเหยียบอีกอันหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าเหยียบเหยียบไว้นะเหยียบไว้นะหันหันกลับมาอ่า
มาเดินมา
อ่า thank you หลาย เดินมาเดินมาเดินตามหลังพี่มาเดินตามเดินตามมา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 
พี่ใช้หนูเป็นลูกกระตาเหรอ
ใช่ ไปเราก็ทั้งสองเลยเป็นลูกตาอืม
ไปทางไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ทางทางขวา อ่ะแล้วพี่ไม่พี่เห็นพี่เห็นแท่นตัวเนี้ยเห็นปะหนูเห็นปะตรงเนี้ยตรงเนี้ยแท่นตรงเนี้ย
อ๋อนี่เหรอ
แท่นตรงเนี้ยลองลองเหยียบดูซิลองเหยียบดูซิ อืมมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยพี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไป
อ๋อโอเคมีมีมีแท่นเหยียบข้างบนปะ
มีมีมี
โอเคโอเคมาตามมาตามมา
อ่ะไม่เห็นแล้วทีนี้หันมาสิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ้าวมันมันไม่อันนั้นให้อ่ะเดี๋ยวไปนึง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 หันเดินกลับไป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  เดินกลับไปเดินกลับไป
ให้หนูว่ามันมีตรงนู้น
ไม่ไม่พี่เห็นพี่เห็นอะไรม่วงๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เอ้า อ๋อรู้แล้วพี่เหยียบอันนี้พี่เหยียบอันนี้
เหยียบอันไหน
นี่พี่เหยียบอันนี้
อันไหนอ่ะอันนี้คืออันไหนอ่ะ
เห็นไหมนี่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้ามาเหยียบ
เดินหน้า อ่าฮะ
หยุดอยู่เฉยเฉย
โอเคพอ
หนูจะขึ้นบันไดอันนี้
อ๋อ เห็นอยู่ใช่ไหมเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นเห็น
โอเคขึ้นไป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 มันมีแท่นนะมันมีแท่น
รู้รู้รู้เห็นแท่นอยู่
ตรงนี้ โอเค
อ่ะ อันนี้พี่เดินพี่เดิน
โอ้โห
เห็นไหม
หนูจะใส่อยู่จะใส่เมาส์ ตรงเลยนะ
พี่เดินมาเหยียบอันนี้ให้หนู
อ่าไป
เออ
อุ้ย เรามันก็สามัคคีคือพังอยู่นั่นเนี่ย มานิดนึงอ่า เดี๋ยวพี่ขึ้นไปก่อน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  อ่ะน้องมา ขึ้นมา เออ เราต้องโดดแล้วคราวนี้นะ
รอ
ให้พี่โดดไปก่อนเหรอ
<laughs> เออหนูโดดก่อน ระวังระวังย่วง
เชิญ มั่นใจนะ เออ
มาเร็วได้ไหม
ได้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 กลัวโดดเลยอะดิ
เออหนูก็กลัวโดดเลยตะกี้เนี้ย
นั่นแหละตรงนั้นมีบันได
เออ
ไปนิดนึงอ่าไปโดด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 เลยต้องโดดโดดขึ้นโดดขึ้น
โดดเหรอ
โดดขึ้น เออเอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่จะไปยังไงอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เงยหน้าก่อนพี่เงยหน้าก่อน
ชาตยานเฮ้ยเฮ้ย
โดดโดดเกาะบันไดเลย ตะกี้หนูก็โดดเกาะบันได
โอเค
พี่เอาตาหนูคืนมาก่อน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเนาะเป็นไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าครับผมก็โอ้กว่าจะผ่านมาถึงขั้นนี้ได้ก็สุดๆสุดจัดสุดจัดสุดจัดประหลาดบอกเลยเป็นไงบ้างครับพี่ควีน
<laughs>
สุดจัดเลยปะ คือแบบโอ้โหเป็นมันเป็น map มันเป็น map ที่ดีนะถือว่ามันเป็น map ที่ดีมันมีทั้ง obby อ่ะก็ obby ก็คือปีนป่ายนี่แหละพวก obby ปีนป่ายแล้วก็ มี puzzle ให้แก้ด้วยใช่ตอนแรกก็งงงงงวยอยู่เออแบบว่าจะแก้ยังไงอะไรแบบเนี้ย ท้ายแล้วก็ผ่านมาได้โอ้โหเรามาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชั้นอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิโคตรจะเหนื่อย <laughs> โคตรจะเหนื่อย เนาะ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ See you บ๊ายบาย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 